น้ำไม่ได้ไปไหนโอ้ตายแล้ว แต่มันไม่เสีย ค่าชาร์จไฟก็ไม่ได้เสียแม่ง ได้เบาแรง
ให้อาหารปลา ใครมาลักปลาบ่อนี้ ถ้ารู้นะ
ไม่ต้องอาบน้ำแล้วไม่ได้เลยสามวันนี้
ก็อาบสิ
อาบไปสิ เย็นนู่น เย็นกูก็อาบ นี่นี่ยังไม่เย็นอาบกูไปกินข้าวกูเข้านอนมันก็หลับนะ กินยา ยาไอ้ไม่ได้ไปต่อหมดแล้วไม่ได้แม่ไปต่อให้ กินยาหมดเมื่อก็ช่วยได้เออดีขึ้นเยอะ นอนหลับดี เจริญอาหารอามันดูอาการกูมีเขาบอกมันเป็นมันก็เจ็บที่รถล้มเครื่องล้ม ข้างล่างยังไม่หมดนะมายฟางอ่ะ
อืม
ยังเหลืออยู่ไอ้นี่จมไปก่อนก้อนก้อนเป็นก้อนบนอ่ะพอก้อนบนจมแล้วกูก็เอามาอัด มาใส่อีก มันก็กินเป็นอาหารอยู่ เราจะได้ประหยัดอาหารแล้ว
อันนี้มันเหมือน
เดี๋ยวหน้าฝนยกเดี๋ยวกูเอามาดวงเอาไปฝากนู้น เดี๋ยวแมลงมันบินบินวนๆมันก็ตกน้ำตกน้ำปลาก็กิน ไปลงแต่อาหารนี่ก็ไม่ค่อยไหว
อ่า
เราจะไม่ค่อยหวังมันก็ยากเราไม่ได้อยู่ตรงนี้บ้านไปอยู่นู่นคนเฝ้า เออถ้ามีกระท่อมอยู่ตรงนี้เออมานอนมีคนมันก็ยาก มันไกลสิกูก็แสงไฟกูบางทีก็เดินมาดู บางทีกูขี้เกียจกูก็ไฟส่อง กาดกาดดู ไอ้เทียนยังไม่มาเลยมั้ง
มาแล้วพ่อ
ธรรมดามาเยอะกว่านี้กูเห็นขาวๆเริ่มมีนิดหน่อยเริ่มมา
อืม
บางตัวบางทีไม่รู้ยังมาไม่ทันก็มี
จะหมดไหมให้ทีละเม็ดน่ะ
ไม่รู้เรื่องเลย ไม่ใช่สาวก็ถึงสี่ก็ถึงนี้
แดดแม่งก็ร้อนจริงๆ มีความสุขจริงๆไอ้อ้วน
ตายบ้างไม้
ฮะ
ไม่ซึมไม่รู้เรื่องเลยน้ำ
ฮะ
น้ำไม่ขึ้นเยอะมาเลย
น้ำไม่ขึ้น
มันไม่ขึ้นจากดินมา
อ๋อ
มันยังไม่อิ่ม
มันหล่นลงร่อง
มันต้องให้อิ่มตัวมันจะเออขึ้นมา
อ๋อ
นี่ไม่รู้เลย ผมมาขุดหลุมนะเนี่ยขุดหลุมเป็นบล็อกแล้วเอาขี้งัวใส่ ไม่ให้น้ำไหลไปนะไปทางนู้น ทำไว้